ไรเดอร์ล้มไปตัวหนึ่ง เหลือบอส บอสยังไม่เห็น
วิ่ง
รถกลาง
โยปะเนี่ย
กูอยู่บนหัวมัน
นั่นแหละ
มันตาย
ตาย
มันตาย
เห็นแล้วเห็นมันล้มอยู่
บอสเหรอพี่ไม่ใช่น็อกสครับธรรมดา
บอส
บอสบอสบอส
อ๋อ ผมเข้าเช็คสามแถวแล้ว เสียงผมบั๊กนะตอนเนี้ย
นู้นข้าง เห็น ลูกกองอยู่ทางซ้ายเลย
ผมอยู่ในสาม
สะพายชิปอะ
เออ
ไม่อยู่
วิ่งไปสามแถว
ผมอยู่ในสามแถว
อุ้ย ใครยิงอ่ะ
ชิปมาเอาตัวนี้ไปเนี่ย
เนี่ยวิ่งมาแล้ว
ไหนอะ
แต่ยังวิ่ง
นี่อยู่ข้างหลังพี่
เนี่ยข้างหน้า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 เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย นี่เนี่ยรู้ไปเดียวเนี่ยอันนี้ไรเดอร์น่ะ
อ่ะ
น้องมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายห่ะเอ้ยจิบตายโดนยิง
เอา
คนนะพี่
บอสเขาสไนพี่
คนนะ
คนเขาทนาย ก็ พี่รอซื้อเลยจิ๊บ
เนี่ยพี่โอก็คือ
รอให้เจฟซื้อ
ร้อยเลย พี่โอหลอก
เดี๋ยวกูวิ่งขึ้นเขาสไนก่อน
ใช่ไหม
เขาอุ๋ยไม่ใช่พี่วิ่งผ่านไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขายาวเลยเขาใหญ่อะ
อ๋อเหรอ
นอนอยู่นอนอยู่ข้างบนพี่
เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น
มันมองมาทางไหน
มองมาทางเรานี่แหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วขอนอนมั้ง
ปืนอะไรอะพี่จิ๊บ
อะอะไรนะ
มันปืนอะไรอะพี่
ปืนอะไรไม่รู้แต่รู้ว่ากระสุน PS อะ
มันตายแล้ว
เยี่ยมมากพี่โอ
ไม่ใครวิ่งลงสามแถวพี่มีคนอยู่สามแถวคนที่ยิงพี่จิ๊บ
ไม่รู้ เหรอ
มีแต่สไนใช่กระเป๋าไม่มี
ล็อกศพปุ๊บ
ล็อกศพไว้ล็อกศพจิบไว้
แม่งลงปุ๊บเอาแม่งเลย
แสดงว่ามีสองตัวตัวบนน่าจะครบไหม
มีสามแถวอยู่ในสามแถวพี่
สแคปเปล่าหรือคน
คนเลยใช่ใช่คน
ชัวร์เลยเนาะ
ครัวเลยพี่ เทครัวปล้นลูกปล้นเมียมาเลยพี่
พี่กำลังตบหลังมันพี่วิ่งมาทางกองไม้
เท
ตายแล้ว
กระเป๋าโอเคตายแล้วเนาะ
ไปละสวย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 
โอ้โหเป็นไงวะ
ตายละตายละ
เป็นไง
ใช่
ยอด
วะเจอเท
BPO
ยอดจริง
ครัวปล้นลูกเมียมา
ชื่อตัวนี้เนาะพี่ชื่ออะไรนะ ใช่ไหม
เสียงมันใกล้มากเลยเสียงเก็บเสียง แถวแถวสไนเขาสไนนั่นแหละ บนเขาสไนเปล่าอุ๋ยดูดิ
ถ้าวิ่งเนาะ
ใช่ใช่ผมวิ่งลงมาด้านล่างพี่
มาอยู่บนเขาสไนอุ๋ยอุ๋ย
กำลัง
พี่ได้ยินเสียงบนหัวพี่พี่อยู่ชิดเขาสไนละ ลองมองมา
อยู่พี่อยู่ตรงที่จานแม็กชอบอยู่อะ
ไม่หมดใช่ไหม
ตรงที่มุมผมชอบอยู่ต้องไปหลังเขาไอ้อุ๋ยเท่านั้นนะ
เออเออพี่อยู่โซนที่ยิงได้ แต่พี่ต้องถอยมาเห็นละเห็นละเห็นหน่อย ต้องถอยไปอีกว่ะ
มันยิงอุ้ยอยู่
เออก็หลบไปที่ อย่าไปยิง โอ้ยมันยิง เอาแค่ไปก็บอกปืนให้มันเห็นก็พอละ
อยู่หลังต้นไม้นะ
ให้มันล็อกเอาไว้อุ๋ยเออให้มันล็อกเอาไว้ แต่มึงก็เห็นตัวอย่างนะเว้ยว่าพี่โอทำไงกับจิ๊บอะ
ๆหลอก
มันยิงอยู่เรื่อยๆพี่
มันยิงเรื่อยเลยฮะพี่มองไม่เห็นมัน
ร้อยไปเอาของ
ใช่
พี่ยังไม่เห็นมันเห็นแต่ศพเพื่อนมัน
มันอะ มันยังอยู่ด้านบนนะพี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันวิ่งอยู่ไปไหนวะ กูยังเห็นตัวมันไหมฮะ
ไม่เห็นแล้วพี่ไม่เห็น
เจอผมเจอฝั่งลงอีกทางหนึ่งอะพี่
อ่า
นึกออกมา ผมคิดพี่แม็กจะพาผมลงแต่ผมลงไม่เป็นเนี่ย
มันตาย มันตายละ น่าจะตายไม่รู้อะลองมองอีกทีดิ มันยังโบกไม้โบกมืออยู่ไหม
โอ้ตัวเต็มเลยเนี่ยใครยิงเนี่ยพี่
พี่ยิงไว้
พี่ยิง ไม่เลยไม่งั้นรุ่งต่อ
ยังไม่เห็นเลยก้า
ผมไม่เห็นมาแล้วนะแต่เห็นล่าสุดมันวิ่งมาเต็นท์
เฮ้ยผมเห็น มันอยู่เขาพี่โอ
เข้าไหน
พี่โออยู่เขาเต็นท์ปะ
ยกปืนขึ้นฟ้ากูยกปืนขึ้นฟ้าแล้ว
เต็นท์ริมน้ำ เต็นท์ริมน้ำเต็นท์ริมน้ำพี่โออยู่
โอเค กำลังไปกำลังไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่พี่ปะ
พี่อยู่ทางซ้ายเองพี่อยู่ทางซ้ายเอง
เป็นในน้ำใช่
นี่ใครยิง
ไหนผมยิงมันอยู่ริมน้ำพี่อยู่ริมน้ำ
โอเคพี่กำลังตามพี่กำลังเติมพี่อยู่ข้างหลังแม็ก
ผมแตกสองผมแตกสอง
สวยสวยสวยไหลมาไหลมา
หนักมากหนักมากผมแตกมาก เร็ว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 ลงไปกล้าลงไป
อยู่เต็นท์แล้ว
หัวดำหัวดำหัวกูดำแล้วหัวกูดำแล้ว
มันตายแล้ว
มันโลกล้ามันโลโอเคสวย
มันตายมันตายมันตาย
แล้วพี่งั้นอ่ะ ยิงกันตรงไหนกันเนี่ยพี่
กูนะนี่กูนะ
แล้วกูแล้ว นี่ไงมุมนี้ไงชิปนี่
ไอซียู ลวงซะ
อ่านอนอยู่ข้างบนลงไปตัว
อยู่บนไหนพี่
ไอ้บนที่กูชอบกระโดดขึ้นอะตรงรถถังอะ เห็นไหมนอนเป็นนอน ไอ้สัตว์ปืนขันเกือบตายไอ้เหี้ย
ตรงนู้นมีไหมเอ่ย
ใครวิ่งอยู่ตรงริมเลวนะ
อ่ะมีเหรอ
ริมทะเลไม่มีนะ
ใครข้างล่างอ่ะใครวะ
ใช่มีคนตรงถังขี้ข้างล่างถังขี้ข้างล่าง ถัง
โอเค
เห็นไล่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 ตรงหน้าปั๊มหน้าปั๊มตัว
ขี้ตรง เออ
หน้าปั๊มเลยกูไม่ยิงไอ้สัตว์
หนึ่งหน้าปั๊มตัวหนึ่ง
มันเห็นเรา มันวิ่งไปไหนล่ะ
ไม่รู้
วิ่งลงไปข้างล่างเหรอ
อยู่ตรงถังขี้อ่ะ
ไม่มีตัวใกล้ด้วยไอ้เต่าเห็น
น่ามีตัวใกล้มีหน้าปั๊มตัวหนึ่ง
อืม ตาย
ตัวไหนตายไป
ข้างล่างตาย
มีสองตัวนะมีสองตัวนะโอ เลตายตัวหนึ่งใช่ไหมชุดเขียวหมวกเขียวใช่ไหม
หมวกเขียวหมวกเขียว
มีชุดขาวอ่ะเห็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะชุดขาวอีกตัวหนึ่ง
อะไรนะหมวกขาวเหรอ
ชุดขาวชุดขาว
ชุดขาวไม่เห็น
พี่โอยิงตายตรงไหนเอ่ย
ตายตรงข้างล่าง
แสดงว่าตรงปั๊มสิ ที่เหลืออยู่
ไอ้ชุดเขียวที่เราเห็นป่ะพี่
ใครใครวิ่งวะละ ตาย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 
ตายละตายละ
หัวขาวไม่ใช่ชุดขาว
ขาวขาว ชั้นสอง กิ๊บกิ๊บ
นั่นไง
สองฮะ
สองให้อ่ะ
ใช่กูให้กูจะโง่ขึ้นไปมองปุ๊บไอ้ ควาย
ดักบันไดตรงกลางหน่อย
ดูอยู่พี่
มันตายมันตาย มันตายนี่กูนะ
กูอยู่ฝั่งนี้นะเออเออกูอยู่ฝั่งนี้นะ
เออ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่กูปั่นไฟอยู่
ดับแล้วนะครับ
Маша! Налей нашего специального пива! Ляг, сдохни там, пидор! Кроем сектора внимательно, внимательно. Ай, пустовато здесь.
อุ้ย
อ้าวไปไหนกันหมดแล้ว
ทีม
เอาใต้ดินเหรอครับ
อ้าวใต้ดินเหรอ
จิ๊บอยู่ไหนเนี่ย
จิ๊บอยู่ตรงแมนติส
แมนติสอ่ะอ่ะ มาใต้ดินครับพี่อยู่ตรง
ที่
slope ลงเนี่ย
ลบลงต้องวิ่งไปทางซ้าย
นี่นี่ นี่
มีไอ้นี่อยู่หน้าประตูเด้อไอ้40 magazine 104เออ magazine 102